สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ วันนี้พาชมซิ่นตีนจกเชิงยกนะคะ เป็นงานเข็นโทนสีม่วงชมพูค่ะ แต่ก่อนที่จะไปชมนะคะ ขอโชว์ผืนนี้ก่อนเป็นตัวซิ่นเกียร์นกนะคะ ซึ่งได้รับออเดอร์มาจากอ่าช่อง YouTube ที่นกเคยลงภาพไปแล้วแล้วลูกค้าก็บอกว่าอยากได้ แบบนี้ค่ะคุณนกขาเอาแบบนี้เป๊ะๆเลยนะคะ ก็เลยเป็นงานสั่งทำอันนี้ตัวซิ่นค่ะ ก็จะเป็น ดอกมีแบบโบราณนะคะ เห็นไหมคะใส่จุดสีดำแล้วก็อันนี้ก็เป็นก้างปลาข้างบนเป็นอันนี้เป็นนกคาบค่ะ แล้วก็อันนี้เครือวันจกเครือวันนะคะ อันนี้เป็นตัวซิ่นค่ะ เดี๋ยวรอ รอเชิงซิ่นนะคะ เสร็จแล้วนกจะมาชมให้ เอามาให้ชมอีกทีนะคะ ขอบคุณขอบพระคุณมากนะคะ ที่อุดหนุนผ้าสุโขทัยค่ะ ใส่สวยและทนนานแน่นอนค่ะ อันนี้ เรียบร้อยเดี๋ยวนกอ่ะวันนี้เอามาให้ชมกัน หลายหลายเฉดสองเฉดสีค่ะ จะเป็นสีม่วงชมพูแบบนี้ค่ะ ก็จะมีหลายเฉดสี นี่ค่ะ เดี๋ยวชมรายละเอียดทีละผืนกันเลยนะคะ ต่อด้วยเชิงยกแบบนี้ค่ะเผื่อมีใครถูกใจ ผืนไหนสามารถทักทายเข้ามาได้อ่าผืนแรกก่อนสีอ่อนๆ สีพาสเทลค่ะ ชมพูนี่นะคะ ต่อเชิง เชิงเป็นงานสองกระสวยนะคะ อันนี้จะทอยากนิดนึงตรงนี้เป็นพื้นสีแดงแล้วตรงนี้เป็นพื้นสีดำนะคะ นกให้ดูเชิงใกล้ๆก่อนค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ส่วนตัวซิ่นออกเป็นสีชมพูนะคะ แต่จริงๆแล้วน้องเป็นสีม่วงเข็นกับสีเหลืองนะคะ เห็นไหมคะ นกให้ดูใกล้ๆนะคะ อยากให้เห็นเนื้อผ้าใกล้ๆสีจะออกประมาณนี้ แล้วหัวสีแดง ใส่แล้วก็นี่ค่ะ สีนี้เลยค่ะ สวยหวานๆนะคะ นี้สีอ่อนละมุนค่ะผืนแรกผ่านไปนะคะ ส่วนผืนที่สองมานี่เลยค่ะ อันนี้เป็นงานเข็นนกบอกแล้วชุดนี้เป็นงานเข็นชมพูกับม่วงนะคะ อันนี้นี่ค่ะ ให้ดูงานใกล้ๆ อันนี้จะเป็นงานเข็นสีม่วงกับสีชมพูนะคะ แล้วก็มีริ้วสีดำค่ะ <coughs> นี่เลยค่ะ น้องก็จะสวยๆมีลายในตัวแบบนี้เลยค่ะ เป็นงานทอมือนะคะ ทุกผืนที่นกเอามาเป็นงานทอมือ อันนี้ก็เป็นเชิงสองกระสวยเหมือนกัน เชิงเป็นเชิงที่แบบมีการประยุกต์แล้วนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นพื้นดำ อันนี้เป็นพื้นสีแดงค่ะนี่นกให้ดูเชิงใกล้ๆค่ะ ใส่แล้วประมาณนี้ค่ะ อ่ะผืนที่สามนะคะ ผืนที่สามอันนี้ออกโทนสีม่วงนะคะ อ่านก ให้ดูว่างานเข็น อันนี้นี่ถ้าออกมาใกล้ๆนี่นกให้ดูงานเข็นนะคะน้องจะเป็นสีชมพูบานเย็นเข็นกับสีฟ้าอะค่ะ สีฟ้าน้ำทะเลนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ริ้วสีแดง เวลาใส่แล้วก็จะเป็นสีนี้ค่ะ ออกสีม่วงๆนะคะนี่ค่ะแล้วเชิง อันนี้ งานเชิงเข้าเป๊ะกันทั้งผืนตัวนี้โทนสีม่วงตรงนี้ก็จะมีสีม่วงแล้วก็มีสร้อยสาสีม่วงนี่ค่ะ น้อง ผืนนี้ ดูทั้งผืนนี่ค่ะ สวยค่ะ สีไม่ตกผ้าไม่หดนะคะนกบอกเลยว่าผ้าบ้านเรางานทอมือให้ดูใกล้ๆชัดๆในราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาททุกผืนนะคะล็อตนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ผืนหนึ่งเป็นโทนม่วงเหมือนกันนี่ค่ะน้องจะออกโทนม่วงจะเป็นอันนี้จะเป็นสีอ่า ชมพูบานเย็นนะคะเข็นกับสีเทาค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะชมพูบานเย็นเข็นกับสีเทาแล้วก็มีริ้วสีดำนะคะเห็นไหมคะว่าตัวซิ่นน้องจะมีลวดลายเฉพาะนะคะ แล้วก็ต่อเชิง อันนี้เป็นเชิงอ่าทอยกลายผ้าหมักโคลนนะคะฝ้ายหมักโคลนสไลด์สามเฉดสีมีอยู่ผืนเดียวค่ะ ให้ดูลายใกล้ๆค่ะ ถ้าใส่แล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ เรียบหรูดูแพงค่ะอันนี้ค่ะผืนนี้ อ่ะต่อไป ผืนสุดท้ายที่มาให้ชมกันอันนี้โทนชมพูเหมือนกันเป็นชมพูกะปินะคะ น้องจะเป็นชมพูอ่อนนะคะเข็นกับสีน้ำตาลค่ะ ชมพูอ่อนเข็นกับสีน้ำตาลนะคะออกมาแล้วก็จะเป็นสีประมาณนี้ค่ะ ออกจะเป็นสีน้ำตาลเหลือบๆชมพูนิดๆถ้าดูใกล้ๆจะเห็นว่างานน้องไม่ใช่เป็นงานสีน้ำตาลนะคะ หรือสีชมพู อ่ากะปินะคะ น้องจะเป็นน้ำตาลเข็นกับชมพูออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็ต่อเชิง เชิงสองก็สวยนะคะอันนี้แล้วก็ดอกอันนี้ชัดเจนมากอันนี้สีแดงข้างล่างสีแดงแล้วข้างบนสีดำดอกอันนี้จะเป็นดอกลายอ่า แปดขอนะคะดอกเล็กๆอันนี้เชิงนี่ เชิงนี้สวยโดดเด่นค่ะเห็นไหมคะตัวเชิง อ่ะมาดูทั้งผืนถ้าใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ น้องมีความสวยความงามคนละแบบแล้วแต่คนชอบนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ชุดนี้นะคะในราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท สามารถติดต่อได้ที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองนะคะ อ่าบายคุณนกหรือว่า อ่าสามารถไปที่ อ่า คำอธิบายแล้วก็แอดไลน์นกสอบถามได้เลยค่ะ อยากได้ผืนไหนทักมาหรือสนใจสอบถามเกี่ยวกับผ้าสุโขทัยยินดีให้ข้อมูลนะคะ เพราะว่านกอยู่กับผ้า อยู่ในแหล่งชุมชนผ้าไม่ต้องกลัวว่า อ่าจะไม่ได้ผ้าสุโขทัยแท้นะคะ ผ้าสุโขทัยทุกผืนค่ะ รับประกันเป็นงานทอมือสีไม่ตกผ้าไม่หดใส่สวยนานค่ะ เนี่ยค่ะ สนใจผืนไหนทักเราได้ค่ะ ใครที่ชอบชมนะคะ ฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ฝากแชร์ให้คน ที่อื่นได้รู้จักผ้าสุโขทัยด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ